สวัสดีค่ะ นิ่ม NuimoPrettyCatz ค่ะ วันนี้นี่มีผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์หนึ่งที่น่าสนใจ นั่นก็คือ BM.B Snail Wrinkle Lifting Serum ค่ะ ซึ่ง BM.B เขาผลิตภายใต้บริษัทในเครือ Aron Cosmetic ที่เป็นบริษัทเครื่องสำอางของไทยเจ้าแรกๆเลยล่ะค่ะ ทำไมนิ่มถึงบอกว่าผลิตภัณฑ์นี้น่าสนใจ เพราะว่าเขามีส่วนประกอบที่คิดว่าน่าจะโดนใจใครหลายๆคน ส่วนประกอบแรกก็คือสารสกัดจากเมือกหอยทากเข้มข้นที่ช่วยฟื้นบำรุงผิวให้กระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ ส่วนประกอบที่สองก็คือสเต็มเซลล์จากแอปเปิลเขียวที่ช่วยฟื้นบำรุงเซลล์ผิวเก่าให้แข็งแรง แล้วก็ทำให้เซลล์ผิวที่เกิดขึ้นใหม่แข็งแรง แล้วก็ยืดหยุ่นค่ะ ส่วนประกอบที่สามก็คือส่วนผสมพิเศษจาก วี ซี ไอ พี ที่มีประสิทธิภาพเป็นตัว antioxidant ที่ช่วยฟื้นบำรุงโครงสร้างผิวให้เสื่อมสภาพช้าลง การที่ผิวเราเสื่อมสภาพช้าลงก็จะทำให้เราดูอ่อนเยาว์คงความอ่อนเยาว์ได้นานยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนประกอบที่สี่ก็คือสารสกัดจากเมล็ดมะละกอที่มีเอนไซม์ปาเปน และก็คาโมปาเปนที่ช่วยขจัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพให้หลุดออกไป ส่วนประกอบที่ห้าก็คือทองคำค่ะที่ช่วยปรับผิวให้ดูเปล่งประกายชุ่มชื่นแล้วก็ลดริ้วรอยนะคะ แถมยังช่วยให้ดูมีชีวิตชีวายิ่งขึ้น ด้วยส่วนประกอบเหล่านี้ทำให้เขามีประสิทธิภาพช่วยปรับสภาพผิวให้ดูอ่อนเยาว์ปกป้องริ้วรอย แล้วก็บำรุงผิวให้แลดูชุ่มชื่นเรียบเนียนขึ้นค่ะ เดี๋ยวนิ่มลองที่มือให้ดูกันเลยดีกว่านะคะ เนื้อเซรั่มของเขาจะใสๆ แล้วก็มีเกล็ดหิมะทองคำผสมอยู่ เห็นไหม กลิ่นหอมเกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมไวค่ะ เห็นปะ พอเราเกลี่ยไปเรื่อยๆค่ะ ทองคำที่ผสมอยู่ก็จะแตกตัวให้แบบมีขนาดเล็กลง แล้วก็ทำให้ผิวเราดูสว่างขึ้นกระจ่างใสขึ้นเห็นไหม ทีนี้นิ่มเทียบระหว่างมือที่ไม่ได้ทานะคะ จะเห็นว่าข้างที่ทาจะดูสว่างขึ้นแล้วก็ดูชุ่มชื่นขึ้นเมื่อเทียบกับข้างที่ไม่ได้ทาเนาะ เดี๋ยวนิ่มลองที่หน้าให้ชมกันเลยดีกว่านะคะ วิธีการทาที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของเซรั่มหรือมอยเจอไรเซอร์ที่เราใช้เป็นชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือการบีบลงไปบนนิ้วนางแล้วก็นิ้วกลางแบบนี้นะคะ ในปริมาณที่เพียงพอกับหน้าเราเนาะ นิ่มหน้าใหญ่อาจจะใช้เยอะนิดนึง และหลังจากนั้นเราก็วนค่ะ วนแบบนี้ แล้วก็ทาออกจากกรอบหน้าแบบนี้นะคะ ทาให้ทั่วๆ โดยใช้แค่นิ้วนี้นะคะ สองนิ้วนี้ นิ้วนางกับนิ้วกลางเท่านั้นนะคะ ถามว่าทำไมถึงใช้นิ้วนางกับนิ้วกลาง เพราะว่าเป็นนิ้วที่ไม่ก่อให้เกิดแรงกดบนใบหน้าเราที่จะเป็นสาเหตุของพวกริ้วรอยอะค่ะ เพราะว่านิ้วอื่นๆอาจจะน้ำหนักเยอะกว่านะคะ นิ้วนางกับนิ้วกลางเนี่ย ก็คือเป็นนิ้วที่พอดี ทาให้ทั่วแบบนี้หลังจากนั้นเราก็วนมือเราให้อุ่นๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ วน แล้วก็มาแปะไว้บนหน้าแบบนี้ การทำแบบนี้จะช่วยให้เซรั่มซึมเร็วยิ่งขึ้นแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพของเขานะคะ หลังจากที่นิ่มได้ลองใช้ BM.B Snail Wrinkle Lifting Serum เป็นเวลา สอง อาทิตย์นะคะ ผิวหน้านี่มานุ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะค่ะ แล้วก็ผิวดูกระจ่างใสขึ้น ถามนิ่มว่าเปลี่ยนจากสีผิวเบอร์หนึ่งขึ้นไปเป็นเบอร์สองหรือเบอร์สองขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งไหม ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เขาช่วยในการทำให้ผิวกระจ่างใสโดยพื้นผิวสีผิวเดิมของเราให้ดูกระจ่างใสไม่หมองคล้ำแบบดูแบบมีออร่ามากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ส่วนเรื่องริ้วรอยภายในสองอาทิตย์นี้ยังไม่เห็นอย่างชัดเจนนะคะ ก็คงต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งในการที่เขาจะเข้าไปบำรุง แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยจากภายในสู่ภายนอกเนาะ ยังไงถ้านิ่มลองเป็นเวลามากกว่านี้แล้ว เดี๋ยวนิ่มมาเล่ามาพูดคุยให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกัน ส่วนราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทขนาด สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ สามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา แล้วก็ร้านตัวแทนจำหน่าย หรือหาซื้อกันได้ที่เพจของ BM.B Whitening Green อันนี้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ BM.B เขายังมีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจอีกหลายผลิตภัณฑ์เลย ซึ่งสามารถไปติดตามกันได้ที่เว็บไซต์ BM.B Product ค่ะ แล้วก็ไป follow ไอ จี กันได้ที่ ไอ จี ของ BM.B Product นี้ได้เลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังมองหาเซรั่มที่ช่วยบำรุงผิวให้มีสภาพที่ดียิ่งขึ้นนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันเนาะ ยังไงวันนี้นิ่มคงต้องขอบ๊ายบายเท่านี้ก่อนละกัน แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ